สวัสดี นักศึกษาทุกคนนะครับ กลับมา เจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้อาจารย์คงมา พูดถึงเรื่องของการทดลองทดสอบนะครับ เกี่ยวกับ การดูกราฟคุณลักษณะของไดโอด ในแบบ การกำหนดค่าพารามิเตอร์นะครับ ทีนี้ ใน LAB นี้ นะครับ ก็ คงจะ เป็น LAB ที่ ต้องมีการกำหนดค่า นะครับหรือว่าการเซต Program เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับต่อจาก คราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราทดลองไดโอดไปแล้วนะครับก็คือการดูกราฟ คุณสมบัติ การทำงานของไดโอดนะครับ โดย ทั่วๆไปนะครับก็คือใช้แบบเบอร์สำเร็จรูปนะแต่ว่าคราวนี้ เราจะมาทดลองสร้าง นะครับไดโอด ขึ้นมาเอง นะก็คือลองลองเขียนค่าพารามิเตอร์ของไดโอดขึ้นมาสินะว่าเราจะ ทดลองทดสอบนะผลที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นยังไง นะครับ คราวนี้ในส่วนของ LAB นะครับก็คงจะเหมือนเดิมนะก็คือให้นักศึกษาดูในส่วนของ ตาราง นะครับ ก็ตารางที่สองขีดสี่นะอันนี้จะเป็นลักษณะของตารางแสดง การเรียกใช้ อุปกรณ์ นะครับ ด้านซ้ายเหมือนเดิมก็คือเป็นชื่ออุปกรณ์ในวงจรนะฮะมี วี หนึ่ง ดี หนึ่ง แล้วก็กาว ด้านขวาก็คือเป็นชื่ออุปกรณ์ที่เราจะเรียกใช้ใน Program PSpice นะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะก็คือ วี หนึ่ง เราเรียกใช้ใน PSpice เนี่ยเราก็ใช้เป็น วี เอส อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ส่วน ดี หนึ่ง นี้จะเปลี่ยนไปละ เราใช้เป็น D brake นะครับ D brake ก็คือ เป็นลักษณะของไดโอดนะครับตัวเปล่าๆก็คือภายในเนี่ยไม่ได้มีค่า พารามิเตอร์อะไรอยู่เลยนะครับแต่ว่าเราจะต้องมากำหนดเองนะครับตัวสุดท้ายก็คือกาวนะครับเราใช้เหมือนเดิมนะฮะก็คือเป็น e กาว นะครับอันนี้คือลักษณะของ ตารางนะครับแสดงการ เรียกใช้นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วน ถัดมาก็คือในส่วนของตัว วงจรหรือว่าที่เรียกเป็น schematic นะครับอันนี้คือลักษณะของวงจรนะที่เราจะทำการ สร้างวงจรนะตามรูปนะเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาพอที่จะเข้าใจละนะเพราะนั้นเราก็จะ มาทำการทำไมฮะเริ่มสร้างตัว วงจร schematic กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็เหมือนเดิม นะครับ เปิดตัว Program ขึ้นมานะครับตัว Program ตัว Program นะ PSpice นะครับรัน Program ขึ้นมานะครับ ตามรูปนะครับ จากนั้นนี่ ทำไมฮะทำการสร้าง ตัว schematic นะหรือว่าตัว วงจร นะครับเรียกอุปกรณ์ครับ ทำการเรียกอุปกรณ์ Control G นะครับ เรียกขึ้นมาตัวแรกพิมพ์ไปเลยครับ วี เอส อาร์ ซี นะฮะตามรูป ครับดึงออกมา ตัวแรกนะครับ ถัดมาตัวที่สองครับ Control G ครับ เป็น debug ใช่ไหมฮะ พิมพ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาละ นะเป็นตัว debug ตัวนี้นะครับ ก็เรียกออกมานะครับ ตัว นะเสร็จแล้วก็ เราขยายมันนิดนึงแล้วกันนะ นะจะได้เห็นชัดๆนิดนึง นะครับจัดเรียงอุปกรณ์ อันนี้อาจารย์จะ ไปเร็วนิดนึงนะครับ เสร็จนั้นก็ทำการวายสายครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือกาวนะอุปกรณ์ที่นักศึกษาเคย เรียกมาใช้งานเนี่ย ก็ มันจะเก็บไว้ในส่วนของตัว library ตรงนี้นะฮะเราเรียกมาใช้ได้เลยนะเช่น e กาวเราเคยใช้ละเราก็ดึงออกมาได้เลย นะ ตามรูปนะ ตอนนี้ ตัววงจรเสร็จเรียบร้อย นะครับ ตัว แหล่งจ่ายดูแหล่งจ่ายนิดนึง นะแหล่งจ่ายแหล่งจ่ายเนี่ยเราใช้คือ สิบ โวลต์เป็น ดี ซี ถูกไหมครับ สิบ โวลต์ ดี ซี นะเพราะฉะนั้นท่านนักศึกษาจะ ทำการกำหนดค่านะเหมือนเดิมครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับเป็น ดี ซี ใช่ไหมฮะดับเบิลคลิกครับใส่ไปเลยครับสิบ ใส่หน่วยก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ได้นะ Enter ครับ แล้วก็ถ้าอยากให้โชว์ค่า แรงดัน ดี ซี เท่ากับ สิบ โวลต์นะครับให้เราเห็นด้วยก็ไปที่ Change Display ครับ เลือกตัวที่ สาม ครับ Both Name and Value ครับ ก็คลิกโอเคครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะโชว์ค่ามาให้เราเห็น ตามรูป นะเพราะนั้นเห็นว่าตอนนี้ เราวาดตัว schematic เสร็จละ นะครับเพราะฉะนั้น พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับอาจารย์ให้ดูใน ชีตนิดนึงนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะเห็นว่าเราวาดเสร็จแล้วนะเพราะนั้นเราจะใช้อะไรฮะ เป็น probe cursor ตัวนี้ครับ เอามาจับก็คือเป็นเกี่ยวกับกระแสถูกไหมฮะเกี่ยวกับกระแสนะเพราะฉะนั้น ก็ ดึง ตัว current marker ตัวนี้นะครับปักกระแสอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับปักลงตรงระหว่างรอยต่อของขาอุปกรณ์กับตัว Y สาย นะครับใส่ลงไป โอเคนะฮะ ก็จะ ได้ละ นะครับตอนนี้เสร็จละนะครับตัว schematic ของเรานะครับ จากนั้นเนี่ย การที่จะกำหนด การสร้างแบบกำหนดค่าพารามิเตอร์นะครับสิ่งที่นักศึกษาจะต้อง ทำเลยก็คือว่าพอเสร็จแล้วเนี่ย ให้ทำการ เซฟ นะครับ เซฟก่อน นะถ้าทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับหมายถึงว่าวาด schematic เสร็จแล้วเนี่ยไปทำการ save as นะเพราะฉะนั้น lab นี้มันเป็นไดโอดนะครับเป็น lab ที่สามนะเพราะนั้นอาจารย์ก็ตั้งชื่อเป็น test นะขีดสองไดโอดนะ สามอย่างนี้แล้วกันนะฮะเสร็จแล้วอาจารย์กด save จำไว้ว่าเวลาเราตั้งชื่อ save ห้ามตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเด็ดขาดนะครับรวมถึงส่วนของตัว โฟลเดอร์ด้วยนะครับต้องเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขเท่านั้นนะครับห้าม เป็นภาษาไทยเด็ดขาดนะเพราะเดี๋ยวเวลาไปทดลองทดสอบเนี่ยมีปัญหาแน่นะครับมันจะ error โอเคนะฮะจำไว้นะครับ ก็จากนั้นก็กด save ไปครับ พอ save เสร็จแล้วเนี่ย มาถึงขั้นตอนนี้ตรงนี้สำคัญละนะครับทุกอย่างถูกต้องนะฮะ ต่อไปเนี่ยขั้นตอนถัดไปเราจะเรียกว่าเป็นการ edit model นะครับ edit model ก็คือการกำหนดค่า parameter เนี่ยเข้าไปในส่วนของตัวอุปกรณ์ไดโอดก็คือไอตัว d b r e a k ตัวเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นค่า parameter ที่เราจะกำหนดนะครับที่เราจะกำหนดนะนี่เป็นขั้นตอนนะฮะเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับเราไปดูส่วนของพารามิเตอร์ก่อน นะครับส่วนของพารามิเตอร์ก่อน ก็คือพารามิเตอร์ที่เราจะกำหนดเนี่ยนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างนะมาดู ตัวแรกเลยเนี่ยนะครับให้นักศึกษาดูที่ตารางที่ สองขีดห้า ตรงนี้นะฮะตารางนี้นะครับตรงนี้สำคัญ ตัวแรกเนี่ย ก็คือเป็น ไอ เอส นะเป็น ไอ เอส นะครับ ไอ เอส ก็คือ I saturation นะครับก็คือค่ากระแสอิ่มตัว นะถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับง่ายๆก็คือ แน่นอนเป็นกระแสครับหน่วยก็จะเป็นแอมป์ นะเพราะฉะนั้นค่าที่เราจะกำหนดเนี่ยตอนนี้เราจะกำหนดค่าก็คือ หนึ่งร้อยนะครับพิโกแอมป์ตัวนี้นะฮะเราจะใส่ค่านี้นะครับตัวถัดมาคือ อาร์ เอส ก็คือค่าความต้านทาน นะเพราะฉะนั้นหน่วยมันคือเป็นโอห์มครับ basic unit หน่วยนะฮะเป็นโอห์มแต่ว่าเราจะใส่ค่าก็คือ ห้าสิบ โอห์ม นะการทดลองนี้จะใส่ค่า ห้าสิบ โอห์ม ค่าถัดมาคือตัวที่สามครับ N ก็คือ สัมประสิทธิ์การปล่อย นะเพราะนั้นไม่มีหน่วยนะครับเราจะใส่ค่าตัวนี้เข้าไปก็คือประมาณ หนึ่งจุดหกเจ็ดเก้า นะที่จริงเนี่ยค่าพวกนี้มันจะมีค่า กำหนดมาตรฐานอยู่นะแต่ละเบอร์เนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากันแต่ใน LAB เนี้ยเราจะทดลองก็คือเราจะใช้ค่า ตามใน ในชีตนี้เลยนะที่อาจารย์เขียนไว้ให้โอเคนะฮะตัวถัดมาคือ บี วี ก็คือค่าสัมอ่าโทษทีเป็นค่าแรงดันย้อนกลับ นะก็คือเป็น breakdown voltage นะหน่วยเป็นโวลต์นะฮะก็เราจะใช้ก็คือค่าก็คือ สิบห้า โวลต์นะตัวสุดท้ายก็คือเป็น ไอ บี วี ก็คือเป็นกระแส นะ breakdown voltage นะก็คือกระแสที่แรงดันย้อนกลับตรงนี้นะครับเราใช้หน่วยคือเป็นเป็นแอมป์นะเราใช้คือค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งนาโนแอมป์นะอันนี้คือค่าประมาณนี้นะเพราะฉะนั้น เวลาเราจะกำหนดค่านะตัวเนี้ย ในชีตเนี่ยมันจะมีค่าตรงนี้อยู่นะเพราะนั้นนักศึกษาก็ จะพิมพ์ค่าตัวนี้ลงไป นะคราวนี้มาดูนะวิธีการก็คือว่า ให้นักศึกษาเนี่ย ทำการคลิก ตรงตัวอุปกรณ์นะครับ มันเป็นสีแดงแล้วใช่ไหมฮะ มันเป็นสีแดงแล้วนะครับตรงนี้นะครับเป็นสีแดงแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยไปที่ edit ครับแล้วก็มาตรงส่วนของตัวโมเดล โอเคไหมฮะทันไหมครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิกที่ตัวอุปกรณ์ครับถ้า จะทำการ edit model ไม่ว่าจะเป็น edit model อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทดสอบแบบ การกำหนดค่าแบบพารามิเตอร์ ให้ คลิกที่ตัวอุปกรณ์ให้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับไปที่ edit ไปที่โมเดล แล้วก็ไปคลิก edit นะครับ Instance Model Text เมนูกลางตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป จากนั้นเนี่ย มันจะมีตัวค่าพารามิเตอร์แสดงขึ้นมานะครับสิ่งที่เราจะใส่ก็คือเราจะใส่ค่าพารามิเตอร์เนี่ยลงไปตรงกลางนะครับ หัวกับท้ายเนี่ยจุดโมเดลเนี่ย d break d ตัวเนี้ยกับตัวท้ายเนี่ยนะครับที่เป็นตัวดอกจันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น หัวกับท้ายเนี่ยเอาไว้ครับลบตรงกลางเนี่ยเอาออก นะครับแล้วก็ทำการทำไมฮะ ใส่ค่าพารามิเตอร์ตรงเนี้ยเข้าไปพิมพ์เข้าไป นะพิมพ์เข้าไป นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ มีค่าพารามิเตอร์อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ปุ๊บนับลงไปเพราะฉะนั้นอันนี้คือค่าที่เราใส่ลงไป นะจากนั้นเนี่ยถ้าทุกอย่างเสร็จ ถูกต้องนะครับเช็คดูให้ดีนะฮะว่าค่าทุกอย่างถูกต้องตรงตามที่ ที่กำหนดไว้ก็คือค่านี้นะครับตรงตามนะเพราะฉะนั้นก็คลิกที่ปุ่มโอเคได้เลย นะ ปุ๊บ นะ ก็เปลี่ยนเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรากำหนดค่าพารามิเตอร์เสร็จแล้วนะ แต่เพื่อความชัวร์ให้สาเช็คดูอีกครั้งหนึ่งครับคลิกครับตัวอุปกรณ์ครับไปที่ edit ไปที่โมเดลครับ แล้วไปที่เมนูตัวกลางครับ ดูว่าค่าพารามิเตอร์ที่เรากำหนดไว้มันถูกบันทึก ลงไปแล้วจริงหรือเปล่า นะถ้าถูกต้องโอเคแสดงว่ามันเก็บเรียบร้อยละนะเพราะฉะนั้นมาถึงขั้นตอนนี้ เห็นว่าเราก็จะทำการสร้างค่า พารามิเตอร์เข้าไปในตัวไดโอดเสร็จเรียบร้อยนะเพราะนั้นไดโอดตัวเนี้ย จริงๆมันคือไดโอดของเราเลยนะ นะเราเป็นคนสร้างเองนะนะเราเป็นคน กำหนดค่าทุกอย่างเองนะเบอร์นี้ไม่มีขายตามท้องตลาดแต่เป็นเบอร์ที่เราจำลองมันขึ้นมานะเพื่อมาศึกษาการทำงานของพารามิเตอร์ในแต่ละตัว โอเคนะฮะจากนั้น ถ้าเราจะทดสอบทำยังไงต่อนะถึงขั้นตอนนี้เราเสร็จแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการกำหนด Setup Analysis นะ เราต้องเลือกรูปแบบการวิเคราะห์แล้วนะครับว่าเราจะ วิเคราะห์ โดย กำหนดค่านะครับ แบบไหน นะครับ มีอะไรบ้างที่เราต้องกำหนดเหมือนเดิมครับ เราต้อง ทดสอบแบบ ดี ซี sweep แน่นอน ถูกไหมฮะ ดี ซี sweep เพราะฉะนั้น ดี ซี sweep ก็ต้องกำหนดเป็นแบบ voltage source ก็คือแบบแรงจ่ายแรงดัน เพราะฉะนั้นแรงจ่ายแรงดัน เป็น voltage source ชื่อของแรงจ่ายแรงดันมันชื่ออะไรก็ต้องไปดูตอนที่เราสร้างตัววงจรขึ้นมาถูกไหมฮะ ในนี้ที่นี้ก็คือเราใช้เป็น วี หนึ่ง แล้วก็ใส่เป็น วี หนึ่ง นะ ตัวถัดมาคือตัวที่สามก็คือเราต้องการกำหนดเป็น sweep type เนี่ยกราฟเนี่ยเป็นลักษณะไหน เพราะนั้นส่วนใหญ่ก็จะทดลองเป็นแบบ linear นะแบบ linear เสร็จแล้วสุดท้ายก็คือการกำหนดลักษณะของกราฟ เราต้องการสร้างกราฟเนี่ย กำหนดขอบเขตของกราฟเนี่ยต้องการกำหนด ค่ากราฟเนี่ยทดลองจากค่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็ความละเอียดเท่าไหร่อย่างเช่นในที่นี้ เริ่มเนี่ยอาจารย์เริ่มที่ลบยี่สิบ โวลต์ ถึงยี่สิบโวลต์แล้วก็ increment คือความละเอียดในการเพิ่มแต่ละครั้งเนี่ย เราจะเพิ่มก็คือ ทีละสิบมิลลิโวลต์ นะครับ กราฟเป็นยังไงอาจารย์ลองเขียนให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นกราฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้คือ ตรงกลาง เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็น ตรงนี้คือลบยี่สิบโวลต์ ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ลบนะครับ ลบยี่สิบโวลต์ ถึงตรงนี้ก็คือยี่สิบโวลต์ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของกราฟที่เราจะกำหนด นะเพราะฉะนั้นมันจะเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ ก็ increment นะครับ แต่ละช่วงเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นทีละสิบมิลลิโวลต์นี่คือลักษณะของกราฟที่ที่เราเป็นคนกำหนดบางคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์ทำไมต้องกำหนด ลบยี่สิบถึงยี่สิบ ที่จริงมันมีเหตุผล เพราะว่าอย่าลืมว่าใน lab เนี้ย ตอนที่เราทดลองทดสอบเนี่ย เรากำหนดค่า breakdown เนี่ย breakdown voltage เนี่ยมันคือสิบห้าโวลต์ เพราะนั้น breakdown voltage เนี่ยที่จริงเนี่ย breakdown เนี่ยมันคือมันติดลบนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่เขียนนะฮะว่ามันคือลบสิบห้าแต่เราต้องเข้าใจว่า breakdown voltage เนี่ยมันคือ กรณีที่มันติดลบ เพราะนั้นถ้าเราอยากเห็นจุดการทำงาน ในจุดเนี้ย นะครับก็คือสิบห้าโวลต์เนี่ยนะครับดูย้อนกลับไปดูตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้ครับค่าแรงดันย้อนกลับ ถ้าถ้าเราอยากเห็น จุดที่มันทำงานจุดเนี้ย ก็คือที่ลบสิบห้าแต่เขาไม่เขียนนะฮะแต่จริงๆมันคือลบสิบห้า เพราะนั้นเราต้องกำหนดให้มันติดลบมากกว่าลบสิบห้าเราถึงจะเห็น จุดที่มันทำงาน โอเคนะฮะพอเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลให้ตรงนี้อาจารย์ก็เลยกำหนดเป็นลบยี่สิบ เพราะนั้นอยากให้กราฟมัน balance กันก็คือกำหนดเป็นลบยี่สิบกับยี่สิบไปเลยโอเคนะนะเพราะฉะนั้นก็กลับมาที่นี่นะครับ เสร็จแล้วไปคลิกที่อะไรฮะ Setup Analysis ครับ แล้วก็ทำไมฮะ ไปติ๊กนะครับเครื่องหมายถูกหน้า ดี ซี Sweep ครับ ใส่ค่าเลยครับ ตัวนี้ เป็นอะไรฮะ นี่เป็น อันนี้เป็นอะไรฮะ อันนี้เป็น วี หนึ่ง ถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใส่เป็น วี หนึ่ง ถูกไหมฮะ เราเลือกเป็นแบบ linear นะครับ voltage source ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่เป็น start ครับ ลบยี่สิบนะครับ จบด้วย ยี่สิบ ครับ increment ก็คือ สิบ มิลลิ นะครับใส่หน่วยก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ มันรู้ นะว่าหน่วยมันเป็น voltage source มันคือเป็นโวลต์อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ใส่ไปเลยครับ พิมพ์ครับ วี หนึ่ง อันนี้เป็น ลบยี่สิบ ถึง ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ increment ก็คือ สิบ มิลลิ นะจากนั้นก็คลิกโอเค นะแล้วก็ close ปิดไปนะจากนั้นถ้าคิดว่าทุกอย่างกำหนดถูกต้องแล้วนะ ให้ทำการทำไมครับ simulate นะเพราะฉะนั้นอาจารย์คลิก simulate นะปั๊บ นะมันขึ้นมาละ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่า เวลามัน simulate ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมันจะขึ้นเป็น <coughs> เป็น warning ครับ message นะครับ generate อันนี้คือเรื่องปกตินะฮะ เพราะเวลามัน simulation เนี่ยตัวอุปกรณ์เนี่ยที่จริงเนี่ย ตัวไดโอดเนี่ยมันจะมีค่าพารามิเตอร์เนี่ยเยอะกว่านี้นะฮะไม่ไม่ไม่ได้มีแค่ห้าพารามิเตอร์นะครับเหมือนที่เราทดลองทดสอบ นะถ้าเราเรียนสูงขึ้นเนี่ยในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าพารามิเตอร์ที่เราได้ศึกษาเนี่ยได้มากมากขึ้นกว่านี้นะแต่ว่าในระดับนี้โอเคอาจารย์สอนแค่ประมาณห้าพารามิเตอร์ นะครับ ก็เชื่อว่า ในแต่ละที่เนี่ยนะครับ คงคงมีไม่กี่ที่นะที่ที่จะสอนการวิเคราะห์แบบนี้โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นพอมันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องไปตกใจเฮ้ยมันมันผิดอะไรหรือเปล่าครับไม่ไม่ได้ผิดอะไร ครั้งแรกที่เรา simulation มันจะขึ้นแต่ถ้าสมมติอาจารย์ปิดไปก่อนนะปิด ปิดไปครับปิดแล้วอาจารย์ simulation อีกครั้งหนึ่ง เห็นว่ามันจะไม่ขึ้น นะครับ error ขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ละนะมันจะขึ้นเป็น calculating bias point นะเพราะนั้นสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คืออะไรครับเราจะได้กราฟตัวนี้ ขึ้นมานะให้เราเห็นเพราะนั้นกราฟอันนี้คืออะไรกราฟที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับมันคือกราฟแสดงการทำงานของ อุปกรณ์ ที่เราสร้างขึ้นมานะอันนี้อาจารย์ยกให้ดูนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ ก็คือ ก็คือตัวนี้ นะ เพราะนั้นกราฟนี้ที่เราเห็นเนี่ยสีเขียว นะ เพราะฉะนั้นพอได้กราฟออกมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยถามว่าดีใจไหมโหดีใจละนะครับแสดงว่าเรา ทดลองทดสอบกำหนดค่าต่างๆเนี่ยถูกต้องแล้วไม่ไม่มีส่วนไหนที่ผิดละ เพราะว่ามันมีกราฟแสดงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถามว่า กราฟขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ผ่านไป step หนึ่งละ แต่สิ่งที่เราได้กราฟมาเนี่ยเราเราต้องวิเคราะห์กราฟให้เป็น ว่าสรุปแล้วเนี่ยกราฟเนี่ยมันมีการทำงานยังไง นะสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำหนดค่าไปไหม นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะดูก็คือว่า ถ้าจำได้นะครับ เรากำหนดค่าพารามิเตอร์ของไดโอดไปเนี่ย มันคือ breakdown เนี่ยมันคือ บี วี ตัวนี้มันคือสิบห้าโวลต์เพราะฉะนั้นความหมายมันคือลบสิบห้า นั่นหมายความว่า ตัวไดโอดเวลามันทำงานเนี่ยดูจากกราฟนะครับ มันจะมีกระแสไหลย้อนกลับ ก็คือย่านเราเราเรียกเป็นเอาง่ายๆคือย่านพังทลายครับคือไดโอดจะพังเนี่ย มันก็จะมีกระแสที่มันไหลย้อนกลับนะ จากปกติมันจะไหลจากอาโนดไปคาโทดครับมันจะไหลย้อนกลับจากคาโทดไปอาโนด นะก็คือกรณีที่เราป้อน ป้อนแรงดันผิดนะฮะย้อนกลับเพราะนั้นมันจะพังได้ก็คือย่านพังทลาย นะครับ ถามว่าจริงไหมมันประมาณลบสิบห้า ถ้าดูจากกราฟนี้จะเห็นว่า มันก็อยู่ช่วงประมาณ ลบสิบห้าโวลต์เห็นไหมฮะพอลบสิบห้าโวลต์เนี่ยเห็นว่ามันมันก็จะมีกระแสไหลไหลย้อนละนะครับไหลย้อนกลับนะก็คือช่วงนี้ นะครับ คราวนี้ เราลองมาดูนิดนึงนะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติ อาจารย์ถาม นะถามว่ากราฟเนี่ย ความสัมพันธ์ของกราฟเนี่ยนะ ถ้า ค่า แรงดัน นะสมมติค่าแรงดัน ลบ สิบหกโวลต์ นะครับค่าแรงดันเนี่ยนะครับ ลบสิบหกโวลต์แล้วกระแส ไอ ดี เนี่ยจะเท่าไหร่ นะยกตัวอย่างเช่นนะเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่า ก็ คลิกเลยนะปั๊บที่ cursor นะครับ เราได้ cursor มานะ เหมือนเดิมครับคลิกคลิกซ้ายครับชี้ไปที่เส้นครับวิ่ง แน่นอนครับคลิกซ้ายนี่คือ เห็นว่าที่ที่ เอ หนึ่ง เนี่ยมันจะเปลี่ยนถูกไหมฮะเวลาที่อาจารย์เลื่อนเห็นไหมครับ เอ หนึ่ง เนี่ยจะเปลี่ยน แต่ เอ สอง เนี่ยนิ่งเลยนะฮะ เอ สอง นี่ไม่เปลี่ยน ถามว่าถ้าอยากให้ เอ สอง เปลี่ยน คือเดี๋ยวบาง LAB เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ก็คือเป็น cursor สองตัวมี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง อยากให้ เอ สอง เปลี่ยนเนี่ยตอนนี้เราเราคลิกซ้ายถูกไหมครับอันนี้คือ เอ หนึ่ง แต่ถ้าอยากใช้ เอ สอง เนี่ยพูดไปเลยแล้วกันนะครับถ้าอยากใช้ เอ สอง เนี่ย ให้คลิกขวาครับมันจะมี cursor อีกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมานะ เห็นว่า เอ สอง จะเปลี่ยน เห็นไหม เห็นไหมฮะ คลิกซ้าย เอ สอง ครับ โทษทีฮะคลิกอ่าคลิกขวาครับคลิกขวา เอ สอง แต่ถ้าเกิดคลิกซ้าย เอ หนึ่ง เห็นไหมฮะ ส่วนไอ้ตรงกลางอ่าโทษทีส่วนตัวล่างเนี่ยก็คือ diff ก็คือผลต่างมันก็คือแล้ว เอา เอ หนึ่ง ของแถวนี้ตั้งลบด้วย เอ สอง แถวนี้นะครับมันก็จะได้ผลต่างนะก็คือคิดมาให้เรานะตัวตัวหลังก็เหมือนกันนะครับเอา เอ หนึ่ง แถวแถวบนตั้งลบด้วย เอ สอง นะครับแถวนี้ก็จะได้เป็น diff ก็คือผลต่างของแต่ละของแต่ละชุดของมันโอเคไหมนะแต่ในที่นี้โอเคขอใช้แค่อันเดียวนะเพราะนั้นอาจารย์ปิดไปก่อนนะเปิดขึ้นมาใหม่ครับ ก็ วัดไปเลยครับวิ่งเมื่อกี้อาจารย์พูดไปว่า ถ้าอะไรฮะ วี ดี ลบสิบหกโวลต์ถูกไหมฮะอาจารย์ปรับไปเลยนะครับลบสิบหก ปรับซ้ายเลื่อน cursor เมาส์ครับซ้ายอ่าที่เลื่อน cursor นะครับ ปุ่มนะครับ ซ้ายขวาครับ arrow ลูกศรนะครับซ้ายขวานะครับ เห็นว่ามันก็เกินอยู่ถูกไหมฮะเพราะนั้นซูมครับ คลิกครับ view area ครับตีกรอบไปตรงนี้ปั๊บนะครับ สิบหกมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเลื่อนมานะครับตรงไหมใช้เมาส์นะครับโอเคถ้าตรงก็จบเลยนะเพราะฉะนั้นเห็นว่าตอนนี้ ถ้าดูจากรูปนะครับเราก็จะพบว่า เมื่อกี้นี้ที่อาจารย์ถามความสัมพันธ์ไปก็คือว่า ถ้าจุดนี้จุดนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่คือ อะไรฮะ เป็น วี ดี เท่ากับลบเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ฮะ สิบ สิบหกโวลต์ ใช่ไหม ลบสิบหกโวลต์ นะครับแล้ว ไอ ดี เท่าไหร่ ไอ ดี คือจุดนี้ จุดนี้ นะเพราะนั้น ไอ ดี ก็จะได้เท่าไหร่ครับอันนี้คือ อันนี้คืออันนี้ วี ดี ถูกไหมครับ ตัวนี้คือ ไอ ดี นะครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ฮะลบ สิบเอ็ดจุดห้าแปด หก มิลลิมิลลิแอม นะอันนี้ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ โอเคไหมฮะ ก็นี่คือความสัมพันธ์ของมัน นะเพราะนั้นเราก็สามารถดูจากกราฟได้ โอเคไหม นะเพราะนั้นถ้าอยากกลับมารูปเดิมก็ตีกรอบกลับมา ก็ค่านี้ก็ยังล็อกเอาไว้อยู่ นะโอเคนะเพราะนั้น อาจารย์เขียนให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ ตัวนี้ ก็คือ เท่าไหร่ฮะ อันนี้เป็น วี ดี วี ดี คือตัวนี้ นะครับอันนี้คือ วี ดี นะครับเท่ากับลบ สิบหกโวลต์ นะครับตัวนี้เป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็คือจุดตัดตรงนี้ นะครับก็คือ ไอ ดี นะครับก็เท่ากับลบ สิบเอ็ดจุดห้าแปดหก หน่วยเป็นมิลลิแอมป์ นะครับที่เราได้นะครับส่วนจุดนี้ก็คือจุด Q point นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเนี่ยคือลักษณะการทำงานของไดโอดแต่ถามว่าถ้าไดโอดเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะที่คุณ ป้อนค่าแรงดันเนี่ย ติดลบก็คือย้อนกลับเนี่ยเกินกว่าสเปคหรือว่าเกินกว่าค่าพารามิเตอร์ที่มันสร้างมาไว้เนี่ยไดโอดมันก็จะพังนะก็คือกระแสมันจะไหลย้อนกลับ นะคือจากปกติเนี่ย นี่คือลักษณะของไดโอดถูกไหมฮะนี่เป็น anode อันนี้เป็นคาโทดเพราะฉะนั้นกระแสเนี่ยนะครับมันก็จะไหลไปแบบนี้ถูกไหมฮะอันนี้เราเรียกเป็น ไอ ดี นะครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็น วี ดี นะครับเพราะฉะนั้น มันจะไหลย้อนกลับนะครับได้นะครับ แต่ ก็ไม่ควรให้มันเกิดแบบนี้นะครับอันนี้คือ ไอ ดี นะเพราะนั้นก็คือมันก็จะพังได้นะตามหลักก็คือก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ นะเพราะนั้นย่านทำงานจริงๆของมันคือย่านไหนก็คือเนี่ยเวลาเราไปใช้งานจริงก็คือย่านการทำงานก็คือย่านตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ อันนี้คือย่านนะที่เป็น forward ก็คือย่านที่มันเอาไปใช้งาน นะมันควรจะทำงานลักษณะแบบนี้ นะแต่ย่านที่เราพูดถึงกันตรงนี้ก็คือเราย่านเราเราเรียกเป็นแบบ breakdown voltage ก็คือย่านพังทลาย มันจะพังได้ โอเคนะฮะเพราะนั้นใน lab เนี้ย มันก็จะ พูดถึงเรื่องของการ การกำหนดค่าพารามิเตอร์นะครับในแต่ละตัวของไดโอดนะก็จะเราก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะว่าไดโอดเนี่ยค่าพารามิเตอร์หลักๆมันมีอะไรบ้าง นะครับ ที่จริง ก็ ไม่ยากนะครับยังไงก็ลองไปทดลองหรือว่า ทดสอบดูนะครับเราก็จะได้มีความเข้าใจในเรื่องของอุปกรณ์ไดโอดเนี่ยมากขึ้น โอเคนะฮะเพราะฉะนั้น ยังไงก็ ฝากนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับลองไป เทสนะหรือว่าลองไปทำตามดูโอเคนะครับ แล้ว ยังไงกลับมาพบกันใน LAB หน้านะครับ อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะฮะ